ภาพวันนั้นที่พี่เสกจำได้แม่นมันมันคือภาพอะไรฮะ
ผมเป็นโรคนี้ตั้งนานแล้ว
อืม
โรคศิลปินเนี่ยนะฮะ ร็อกแอนด์โรล
อ่า
ซินโดรมเนี่ยมานานแล้ว
ค่ะ
ซึ่งเขาไม่คิดว่าผมจะกลับมาร้องเพลงได้อีกแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าต้องลงกินเนสด้วยเปล่า ผมแต่งกันสามรอบแล้วนะ
<laughs> ใช่
แต่งกันสามรอบ
เลิกล่ะ
หย่าสองรอบ
อ่า
หย่าทีนึงผมก็หมดสตางค์ไป ไม่รู้หย่าทำไมก็ไม่รู้ <laughs>
พี่เสกเป็นคนกลัวเมียจริงใช่ไหม
กลัวเมีย ต้องบอกตามตรงนะ ไม่ไม่กลัว กลัวเขาแบบว่ากลัวเขาจะมาทำร้ายเลยนะ กลัวที่คือเกรงใจ ก้าวไกลเป็นพรรคที่ดีแต่ผมก็เชียร์ทั้งหมดนั่นแหละอย่างคุณทักษิณกลับมา
อืม ค่ะ
ผมก็เชียร์พรรคเพื่อไทยอยู่เหมือนกันเอาใจช่วยหมด
เออได้โทรไปหาคุณทักษิณไหม
ไม่ได้โทรไป ผมไม่มีเบอร์เขาแล้ว
เมื่อก่อนมี
<laughs> เมื่อก่อนมี
เหรอ
<laughs> เมื่อก่อนผมเป็นผู้กว้างขวางอยู่ ตอนหลัง ตอนหลังรู้สึกสติฟั่นเฟือนไปก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ
เหรอ